แกงไก่กะทิใส่วุ้นเส้นสูตรของแม่นะครับ
วันนี้เราไม่ต้องรอให้เขาแตกมันนะคะ
ถ้าเราทำพริกแกงเองเนี่ยมันจะ
อร่อยกว่าแล้วก็หอมกว่าแต่ใช่ใช่ค่ะ
ปลอดภัยด้วยนะครับ นี่ไก่ครับ
นี่ค่ะ
โอ้โหแกงหอมจริงครับคุณผู้ชม
หอมมากนะคะวุ้นเส้นลงไปเลย
วุ้นเส้นเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกตอนเช้าเช่นเคยนะครับ สวัสดีทางต่างประเทศด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดี
ค่ะ
พี่น้องเมืองไทยของเรา
ค่ะสวัสดีนะคะตอนเช้าๆทุกวัน
ล่าสุดมี คุณผู้ชมอยู่ฟินแลนด์อะไรด้วยนะแม่
ค่ะโอ้ไกลมากเลยเนาะ
โอ้ไกลไกลไกล
ขอบคุณนะคะอยู่ไกลขนาดนั้นยังติดตามรับชมยายนะคะ <laughs> คนแก่ๆทำกับข้าวโบราณโบราณนะคะ
<laughs> โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับเป็นเมนูแบบ
ค่ะ
แกงๆแน่นอนเลย
ค่ะ
ทำอะไรกินนะแม่
วันนี้คุณยายจะแกงกะทิไก่ใส่วุ้นเส้นนะคะ แกงไก่กะทิ
ฮะเอาแกงกะทิหรือเอาแกงไก่เอาแกงไก่เนาะสรุปว่าเป็น
แกงไก่กะทิใส่วุ้นเส้นนะคะ
นี่
<laughs>
ก่อนรับชมคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
แล้วก็ ฝากดูโฆษณาให้หน่อยนะครับเป็นการสนับสนุนผมกับแม่และครอบครัวโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมยายกับลูกมาตลอด
มาแกงไก่กะทิใส่วุ้นเส้น
<laughs> ค่ะเห็นนะคะ
มีอะไรมั่งแม่
แกงบ้านๆเลยคุณยายก็ทำไปทั่ว อันนี้แกงอันนี้ไก่นะคะ
ครับ
3น่อง2น่อง2สะโพกกับน่องนะคะติดกันนะคะ 2 ชิ้นแล้วก็จะมีวุ้นเส้น1ถ้วยนะคะ
สองชิ้น ครับ
แล้วก็จะมีต้นหอมซอยพริกแดงจินดาอย่างละ2เม็ดนะคะแดงกับเขียวนะคะแล้วก็จะมีใบมะกรูดนี่ค่ะพริกแกงของคุณยายตำเองนะคะ2ช้อน
ครับ ย้อนดูกันได้ครับ
ค่ะ 2ช้อนโต๊ะนะคะก็จะมีน้ำปลา2ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส1ช้อนนะคะ เกลือ1ช้อนชาน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ
ครับ
ก็จะมีกะทิ300 ml แล้วก็จะมีน้ำเปล่านิดหน่อย1ถ้วยนะคะนี่นะคะ
นี่ก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาเนี่ยเนาะ
ค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกงกันเลยนะคะเปิดแก๊สกันก่อนค่ะ
มาแกงกันเลยครับ เปิดแก๊สแล้วครับผม
ครับคุณยายคุณผู้ชม
ครับผมเรียนหนังสือเก่งๆนะครับ
<laughs>
ครับ
ไปโรงเรียนแล้วครับ
อันแรกเดี๋ยวเราใส่หัวกะทิไปก่อนนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะผัดพริกแกง
หัวกะทิลงไปก่อนนะครับ
นี่นะคะกะทิของยายเดือดแล้วนะคะหัวกะทิมาค่ะเดี๋ยวยายจะใส่ พริกแกงลงไปเลยวันนี้เราไม่ต้องรอให้เขาแตกมันนะคะเดี๋ยวเราจะ ผัด พริกแกงให้หอมกับกะทิแค่นั้นพอ นี่ค่ะ
พริกแกงเผ็ดนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
สูตรของแม่ไม่ธรรมดานะครับถ้าเราทำพริกแกงเองเนี่ยมันจะ
ค่ะ อร่อยกว่าแล้วก็หอมกว่าแต่ใช่ใช่ค่ะแล้วแต่ถ้าท่านผู้ชมชอบเผ็ดท่านผู้ชมก็ใส่พริก
ปลอดภัยด้วยนะครับ
แดงจินดาแห้งลงไปเยอะๆอันนี้ของคุณยายส่วนมากจะใช้พริกเม็ดใหญ่นะคะจะไม่เผ็ด นี่นะคะ หอมมาแล้วค่ะนี่ค่ะ
เมนูนี้ก็น่าสนใจดีนะครับตรงที่ ปกติเรากินแกงไก่ธรรมดาวันนี้ใส่กะทิด้วยเลยนะครับ
ค่ะ ใส่กะทิใส่วุ้นเส้นด้วยนะคะ
ใส่วุ้นเส้นใช่ใช่
นี่นะคะพริกแกงยายหอมแล้วนะคะมาค่ะ
ครับ
คุณยายจะใส่ไก่ลงไปเลย
นี่ไก่ครับ
นี่ค่ะ
วันไหนที่แกงเนื้อสัตว์นี่ผมจะชอบมากเลยครับ
ลูกก็ชอบจริงๆอร่อย
<laughs> แต่วันนั้นน่ะที่แม่ทำแกงเปิดโห อันนั้นก็อร่อยนะครับ
อร่อยไหม อร่อยไหมคะ
ขนาดไม่มีเนื้อสัตว์นะครับ กินกับข้าวนี่โอ้โหคลุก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 
ค่ะ กินกับข้าวอร่อยมากค่ะ นี่นะคะยายก็จะใส่กะทิลงไปเลย
แกงกะทินะครับคุณผู้ชม
ค่ะ ถ้ามันข้นไปท่านผู้ชมก็เติมน้ำได้นะคะเพราะว่าบางทีหัวกะทิเรามันจะข้นเกินไปเติมน้ำลงไปเพราะเราต้องเคี่ยวไก่นะคะนี่นะคะ นี่ค่ะ นี่คุณยายใส่ไปหมดถ้วยเลยเดี๋ยวเราต้องเคี่ยวไก่ให้มันสุกก่อนนะคะ
เดี๋ยวรอให้เดือดนะ
ค่ะเดี๋ยวรอให้เดือดก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาปรุง
เริ่มเดือดเดือดมาแล้วครับ
แกงของ เริ่มเดือดแล้วนะคะมาค่ะเดี๋ยวเราจะมาปรุง กันก่อนเลยนะคะมาค่ะ นี่นะคะผงปรุงรสนะคะ
ผงปรุงรสครับ
ค่ะ น้ำตาลนะคะ
น้ำตาลนิดหน่อย
ค่ะเกลือนะคะ
เกลือครับ
นิดหน่อย คุณยายก็เตรียมมาเดี๋ยวจะใส่ไม่หมดหรอกนะคะเดี๋ยวเอาไว้เผื่อมันเค็มเพราะนี่นะคะจะใส่แบบ
ทำไปชิมไป
ค่ะประมาณนี้ก่อนนะคะ
หอมๆเลยนะครับคุณผู้ชมตอนนี้
ค่ะ มาค่ะใบมะกรูดก่อนนะคะ
ใบมะกรูดครับ
จะได้หอมๆเลยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราลองเคี่ยวเขาสักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ
แกงกะทิเนี่ยมันเหมาะตรงน้ำซุปนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเรา
มันเป็นกะทิข้นเลยนะครับ
ค่ะ
รอเดือดแป๊บนึง
ค่ะ
ครับเดือดเดือดมาแล้วครับตอนนี้เราเคี่ยวเป็นเวลา5 นาทีละ
ค่ะ นะคะเดี๋ยวคุณยายจะชิมหน่อยนะคะเดี๋ยวเราจะชิมให้รสจัดหน่อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่วุ้นเส้นลงไปอีกเดี๋ยวเขาจะจืดลงไปอีกนิดนึง
ลองชิมดูครับ
คุณยายชิมก่อนนะคะว่าเค็มไหม อยากจะให้เพิ่มน้ำปลานิดนึงนะคะ
เพิ่มน้ำปลาหน่อยครับ
นี่นะคะ นี่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราใส่วุ้นเส้นไปเดี๋ยวเขาจะจืดลงไปนิดนึง นี่นะคะ
โอ้โหแกงหอมจริงครับคุณผู้ชม
หอมมากนะคะ ตาบ่นอยู่นั่นแหละ เดินหอมอยู่นั่นแหละ
ตาบอกหอมมาก
หอมหอม <laughs> หิวข้าว
หอม หอมไปยันหน้าบ้านเลย
<laughs> ใส่แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราเคี่ยวเพราะมันมีกระดูกไก่นะคะ มันจะได้สุก
ครับเดือดเดือดแล้วครับคุณผู้ชม
นี่นะคะ มาค่ะ
เราเคี่ยวเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
ตอนนี้กระดูกไก่ก็สุกเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วนะคะ
หอมมากเลยครับ
ค่ะ <laughs> คุณยายเพิ่มน้ำนิดนึง เดี๋ยวเราใส่วุ้นเส้นไปมันจะอืดนะคะ ใส่นิดเดียว นี่นะคะ
ตาอยู่หน้าบ้านยังบอกหอม หอมพวยพุ่งไปเลยนะครับ
หอม <laughs> นี่นะคะ ยายใส่วุ้นเส้นเลยนะคะ
นี่วุ้นเส้นครับ
นี่ค่ะวุ้นเส้นลงไปเลย
วุ้นเส้นเลยครับ
นี่ค่ะ ตามด้วย ต้นหอมกับพริกแดงจินดาเขียวนะคะ เพิ่มสีสันนะคะ อันนี้ นี่ต้นหอมกับพริกนะคะ ลงไปเลย นี่นะคะ หอมหอม วันนี้มันแปลกตรงที่ว่าเราแกงไก่กะทิแต่เราใส่วุ้นเส้นนะคะ นี่นะคะ เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ
ใส่ขนมจีนก็ถ้าจะเหมาะนะ <laughs> แต่อันนั้นมันต้องราดข้างนอกนะครับเป็นอย่างนี้
<laughs> ค่ะใช่ใช่ค่ะ นี่นะคะ เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ
นี่ครับ เรียบร้อยครับ
ค่ะปิดแก๊สนะคะ
ปิดแก๊สแล้วครับผม
ค่ะ
เรียบร้อย มาลงถ้วยกันเลยครับ ได้ชิมของดีนะครับคุณผู้ชมวันนี้ แกงไก่กะทิใส่วุ้นเส้นนะครับ
นี่ค่ะ ท่านผู้ชมอยากให้คุณยายแกงอะไรก็คอมเมนต์มาบอกยายบ้างนะคะ นี่ค่ะ
คอมเมนต์มาบอกกันบ้างครับ ทุกวันนี้เกือบจะไม่มีอะไรทำละ
<laughs> นี่นะคะ
แต่เมนูยังรอต่อแถวอีกเยอะอยู่นะครับ
ค่ะ <laughs> นี่นะคะ
หอมๆเลยครับคุณผู้ชม
คุณยายก็จะราดกะทิลงไปนิดหน่อยนะคะ
นี่ราดกะทิอีกทีนะครับ
นี่ค่ะ
ครับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ แกงไก่กะทิใส่วุ้นเส้นสูตรของแม่นะครับ พร้อมชิมแล้วครับคุณผู้ชม
นะคะ
แม่
เดี๋ยวคุณยายใช้ช้อนส้อมตักวุ้นเส้นก่อนนะคะ
มือ ต้องชิมวุ้นเส้นด้วยนะ
นี่ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมไปทำก็ เนี่ยครับ ประมาณนี้เลย
ค่ะ
กินอาหารให้หลากหลาย
นี่ขนาดคุณยายตัก
แต่ถ้าผมไม่มีแม่อยู่นี่ผมก็ผัดกะเพรานะ
ง่ายๆนะคะ
วันไหนแม่ไปนู่นมานี่นะครับ ผมจะทำข้าวผัดให้คนในบ้านกินนะครับ
<laughs> นี่นะคะ
เป็นเชฟมือรอง
อร่อยมาก หอม หอมกะทิแล้วก็หอมใบมะกรูดแล้วพริกแกงของคุณยายหอม หอมนะคะอร่อยมากเลยค่ะนี่นะคะ
หมอที่พริกแกงที่เราทำเองครับ
ค่ะ ค่ะนี่นะคะโอ้โหอร่อยมากเลยค่ะ
พริกแกงพวกนี้มีผิวมะกรูดอะไรด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่มีผิวมะกรูดมีข่าตะไคร้
กะทิ
ค่ะ โอ้หอมมาก
เอ้ยไม่ใช่กะปิ
กะปินะคะนี่นะคะ หอมกระเทียม หอมนี่นะคะหมูอร่อยมากเลยค่ะท่านผู้ชม
นี่แม่ชิมสบายเลยครับในวันนี้ นี่ครับคุณผู้ชมสีสันหน้าตานะครับ
อร่อย
น่ากินไหมครับนี่ มาชิมกันเลยครับ
มาค่ะ
มาครับคุณผู้ชม แกงไก่กะทิ ใส่วุ้นเส้นอีกที
ค่ะ อร่อยค่ะอร่อยอร่อยมาก
ต้องชิมที่มีวุ้นเส้นนะครับ
นี่คุณวุ้นเส้นคุณยายตัดแล้วนะเนี่ยยังยาวเลยค่ะ
<laughs>
อร่อยมาก
พร้อมน้ำซุปนะครับคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมอยากให้ผมกับแม่ทำอะไรนะครับ
คอมเมนต์มาบอกเลย
คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ เมนูอะไรพวกนี้นะครับ
อร่อยไหม
มันอร่อยที่พริกแกงนั่นแหละ
ใช่หอม
ถ้าเป็นแกงกะทินะครับคุณผู้ชม โอ้ <laughs> ยังไงก็อร่อยแล้วน้ำมันอร่อย
อร่อยค่ะ น้ำกะทินัวมาก
อร่อยมากเลยนะครับ
<laughs> อร่อยค่ะท่านผู้ชม มันก็แปลกตรงที่เราใส่วุ้นเส้นลงไปอีกได้อีกรสชาติหนึ่งนะคะ เราอันนี้เราไม่ได้ใส่ผักไม่ได้ใส่มะเขือไม่ได้ใส่อะไรเราใส่วุ้นเส้น อร่อยอีกแบบนึงนะคะ อร่อย
รสน้ำแกงนะครับนึกถึง ขนมจีนเลย
ค่ะ
หอมมากครับ
อร่อยมาก
เข้มข้นที่พริกแกงเนี่ยครับ
ค่ะพริกแกงเราทำเองอร่อยนะคะ
ลองไปย้อนดูกันได้นะครับพริกแกงทำเองของแม่ครับผมอาจจะย้ำหลายคลิปหน่อยนะครับแต่ว่าสูตรนี้มัน
ค่ะ อร่อยค่ะอร่อย
เหมาะดีแล้วก็ รู้สึกปลอดภัยด้วยนะครับ
ค่ะ
โอ้ชื่นใจ
ค่ะ
เดี๋ยวอันนี้เราจะไปกินกับคนในครอบครัวนะครับ
ค่ะอันนี้ เมนูง่ายๆด้วยนะคะแล้วก็แสนอร่อย หอม
วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้แล้วมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมยายกับลูกนะคะวันนี้แกงไก่กะทิใส่วุ้นเส้นของคุณยายแสนอร่อยนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ดูโฆษณาให้จนจบนะครับเป็นการสนับสนุนผมกับแม่โดยตรงเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ